3. แฟรนไชส์ไดโน่ชา แฟรนไชส์ที่ให้ครบจบในที่เดียว ชานมไข่มุกไดโน่พ่นไฟ ชากันเคลิบเคลิ้ม และซีรีส์ใหม่ล่าสุดปี 2023 กับเมนูสมูทตี้ผลไม้ เวย์โปรตีน และคอลลาเจน ไดโน่ชาสุดยอดแฟรนไชส์ยอดนิยมตลอดกาล แบรนด์ดังฐานลูกค้าแน่นทุกเพศทุกวัย ด้วยจุดเด่นพี่ไดโน่สุดน่ารัก อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ พร้อมรสชาติเครื่องดื่มระดับพรีเมียมกว่า 60 เมนู เช่นชานมไดโน่พ่นไฟ ชาเขียว ชากัน ชาสมุนไพร และเมนูอื่นๆอีกมากมายที่คิดค้นสูตรโดยบาริสต้าระดับประเทศ การันตีความอร่อย รสชาติมีเอกลักษณ์ และยังอัปเดตเมนูใหม่ๆให้ฟรีตลอดสัญญา ในปี 2023 เปิดตัวเมนูซีรีส์ใหม่ สมูทตี้ผลไม้ปั่นแสนอร่อย ที่สามารถเพิ่มได้ทั้งเวย์โปรตีน คอลลาเจน เมล็ดเจีย อัลมอนด์ และโยเกิร์ต เอาใจสายคนรักสุขภาพเต็มๆ ขายดีแน่นอน งบการลงทุนแฟรนไชส์ไดโน่ชา เริ่มต้นเพียง 59,900 บาท ถึง 189,900 บาท จะได้รับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมขายและเคาน์เตอร์ขนาดต่างๆตามแพ็กเกจ สิทธิ์การเรียนสูตรไดโนชาทั้งเมนูในปัจจุบันและที่จะออกมาในอนาคต การเรียนสูตรสอนวิธีคิดอย่างเป็นระบบโดยบาริสต้ามืออาชีพ แม้ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถชงเป็นได้ง่ายๆ รวมถึงการตลาดที่ทางแบรนด์จัดให้ ส่วนระยะเวลาคืนทุน 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับทำเลและรูปแบบร้าน เมนูในร้านมีหลากหลาย เริ่มต้น 19 บาท ใบชาและวัตถุดิบเลือกสรรมาเป็นอย่างดี ผสมผสานกับสูตรลับเฉพาะจากไดโนชา จึงถูกใจกลุ่มลูกค้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทำให้สามารถดื่มได้ทุกๆวัน สิทธิพิเศษที่แฟรนไชส์จะได้รับ 1. สอนเพิ่มช่องทางขายผ่านทาง Food Panda Grab Food Get บางสาขาเฉพาะจัดส่งวันละ 200 แก้ว 2. ไม่หักเปอร์เซ็นต์ยอดขายไม่มีขั้นต่ำสั่งสินค้า 3. อัปเดตเมนูใหม่ๆให้ฟรีตลอดชีพ 4. งบการตลาดโปรโมทสาขาเปิดใหม่ฟรี 5. เรียนที่ออฟฟิศดอนเมืองเดินทางสะดวกสอนอย่างเป็นระบบไม่มีประสบการณ์ก็สามารถชงได้ทันที สนใจแฟรนไชส์ไดโนชาติดต่อคุณเด่นนภาเจริญรถโทร 088-555-1516 Line ID Dinochagroup Facebook Dinocha 456 เว็บไซต์ www.dinochathailand.com